โอ้ย มันกัดกลืนเข้าไปแล้ว <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Pocket Ants สร้างอาณาจักรเจ้ามดดำกันในตอนที่ 15 กันแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าในตอนนี้นะครับ ได้มีอัปเดตใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โห อัปเดตกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือเจ้าต้นไม้กินแมลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของเจ้าตัวนี้กัน จะบอกว่าตอนนี้นะครับผม อันดับของเราก็ร่วงลงมาอีกแล้ว ไม่ได้เล่นแค่ไม่กี่วันโดนตียับขนาดนี้ แต่สำหรับเจ้าดอกไม้กินแมลงนะครับผม น่าจะช่วยให้เราสามารถปกป้องฐานได้ดีขึ้น ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการเล่นในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเถอะ ตอนนี้นะครับ รู้สึกจะมีเจ้าแมลงตดนี่เกิดใหม่ครับผม วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราจะมีแมลงตด 2 ดาวกันอย่างแน่นอน สิ่งที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับผม เราจะไปดูกันที่ตรงนี้กันก่อน Ant Color โอ้โห นอกจากสีธรรมดาจะมีเกี่ยวกับพวก skin แบบนี้กันด้วย ปกติจะ 200 แต่พวกนี้จะราคา 250ครับผม รู้สึกจะเป็นสีสัน อุ๊ยไอรอนแมน เฮ้ย ประเทศไทยงอดูสิครับผม มีแบบว่าโคตรจะเยอะ อุ้ยมดปีศาจครับผม แต่ละตัวบอกเลยว่าโคตรจะเท่ตัวสุดท้ายทำไมกดไม่ได้เอ่ย สงสัยจะเป็นตัวหายาก แล้วก็ระบบใหม่นะครับ ไปที่ Battle มาดูที่ Defense ครับผม ด้านล่างเราจะเห็นรูปมดกัดใช่ไหมเอ่ย เราสามารถทำการลองต่อสู้กับรังของตัวเองได้นะครับ ดูว่ารังของเรามีจุดอ่อนยังไงกันบ้าง ประมาณนั้นเลยสำหรับในตอนนี้นะครับผม เราก็ทำการอัปเกรดนี่นะครับทำให้สามารถเรียกมดติดตามได้เป็น 15 ตัวครับผม เมื่อกี้เราไปทำการแอบเก็บเรซินมานิดหนึ่ง เพราะว่าต้องใช้ในการนี่เลยปลดล็อกเจ้าพืชกินแมลงครับผม ราคาก็ 2,500 เรซินเนี่ยผมเราสามารถอัพพลังการกัดของเจ้ามดตัวของเราได้ด้วยนะ เรามาปลดล็อกนี่เลยครับผมเราได้ดอกไม้กินแมลงมาแล้ว ต่อไปก็นี่ก็คืออะไรเอ่ย การกัดที่รวดเร็ว และอันนี้ก็ระยะการโจมตีที่ไกลมากขึ้นครับผม จากนั้นนะครับ นี่เลยเห็นไหมเอ่ย เราจะมีรูปดอกไม้กินแมลงขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวรอตอนเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการต่อสู้กับตัวเองให้ดู ระหว่างนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเจ้าแมลงตดเพิ่มเติม มาแล้วจ้าเจ้าแมลงตด ตอนนี้ก็ฮึบเล็งครับผมเฮ้ยตดไม่โดนแน่นอนปูด โอ้โห ใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ย มันจะตดนี่ เราต้องหลบก่อน อ้าวปลิวนิดหน่อย ไม่เป็นไร เหลือ 13 ตัว เราต้องแบบว่าห้ามไกลจากมันเกินไป ไม่งั้นมันจะไปเล็งเพื่อนของเรางอเทคนิคที่ยอดเยี่ยม <laughs> แค่จุแค่นี้เราก็สามารถฆ่ามันได้อย่างสบายๆชิวๆจับไปเลยเรียบร้อยจะบอกว่าเกมนี้นะครับผมมีอะไรให้ทำเยอะจริงๆนี่เลยจับได้แล้วเจ้าแมลงตดครับผมเราจะมารวมร่างเจ้า2ตัวนี้เฮ้ย 80% ขอให้ติดเถอะเพื่อน ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วคราวนี้เจ้าแมลงตดของเราก็จะมีความสามารถที่ดีเยี่ยมครับผมไม่ว่าจะเป็นเลือดที่อึดขึ้นหรืออะไรแบบนี้พร้อมที่จะต่อสู้กับตัวเองหรือยังเอ่ยมาไป battle กันเลยเป็นการทดลองการต่อสู้เราจะปล่อยให้เจ้าพวกนี้อยู่ประจำฐานไปก่อนและนี่ก็คือเจ้าดอกไม้ที่ กินแมลงครับผมดอกไม้หรืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นพืชธรรมดาเฮ้ยจู่โจมมันตอนนี้ครับผมเราจะปล่อยให้เจ้าพวกเอ้ยแมลงออกมาเยอะๆโอ้ยมันกัด กลืนเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้โหเนี่ยผมทำให้แมลงของศัตรูนะครับถ้าคิดจะมาบุกต้องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแน่นอนดูสินี่ก็คือการทดลองโอ้โหกัดขยี้แบบนี้แล้วก็เฮ้ยอัตราการโจมตีค่อนข้างจะรวดเร็วว่องไวครับผมแป๊บแป๊บกลืนแป๊บแป๊บกลืนดูสิวิธีการจู่โจมเจ้าตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะต้องใช้เจ้ามด มันกลืนแบบอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวไหนดูสิถ้าเป็นเจ้าด้วงตัวนี้ด้วงตดมามันก็กินหรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยเหมือนกับว่ากำลังเล็งครับผมโอ้โหโอ้โหไม่รอดแน่นอนดูนะ งาบ กลืนแบบไม่มีปราณีแล้วถ้าเป็นเจ้าด้วงตัวนี้ล่ะเฮ้ยตัวเบลเลอร์เธอกินได้หรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยมันกัดเข้าไปแล้ว <laughs> อุ้ยจะไปเหลืออะไรล่ะเพื่อนเจ้าต้นนี้นะครับผมน่าจะชื่อว่าต้นกาบหอยแครงหรือเปล่านะเราจะทำการใช้มดลุมขยี้มันงามงับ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 โอ้โหโอ้โหเลือดแบบว่าลดช้านะครับผมดูสินี่ก็คือความอึดของเจ้าต้นนี้เอ้ยเวลาหมดปะโถเอ้ยสำหรับคราวนี้เราจะลองจัดทัพในการป้องกันให้เป็นแบบว่าเราจะลากแมลงทุกตัวของเราไปไว้ที่ทางด้านนอกเพื่อการต่อสู้ที่น่าจะยุ่งวุ่นวายนะครับนี่ต้องมาดูกันหน่อยสิว่าเราจะสามารถต่อสู้กับทีมของเราได้หรือเปล่าเอ่ยแล้วก็มด50ตัวกระจายอยู่ด้านนอกนี่เลยลุยเราจะลุยแบบว่าเอาจริงเอาจังนะครับมาตอนนี้ก็ปุ๊บเรียกเจ้าแมลงพวกนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวผมปั๊บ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 เฮ้ยเอาเจ้าด้วงไปก่อนเลยมาให้มันมีการจู่โจมครับผมแล้วก็แมลงตดอะไรต่างๆนะครับเรียกมดมารวมกันเอาละตอนนี้โอ้โหใจเย็นนะเพื่อน โอ้โหค่อนข้างจะวุ่นวายครับผมเอ้ยใช้ฟีโรโมนไม่ใช่ใช้ดอกไม้สตัน <laughs> กัดมันงับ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 โอ้โหมันกินตั๊กแตนเฮ้ยไอ้พืชกินคนไอ้ไม่ใช่พืชกินแมลงตัวนี้เจอแมลงตด โคตรวุ่นวาย <laughs> เดี๋ยวก่อน ตอนนี้นะครับผม ถ้าเรามาสู้ตรงนี้ไม่มีทางชนะอย่างแน่นอน เจ้าพืชกินแมลงนี่ทำให้การเอาชนะ เดี๋ยวก่อน จบแล้วล่ะ ถ้าเจอทีมแบบนี้เราควรจะสู้ยังไงกันนะ เพราะว่าเราต้องทำการกำจัดแมลงตัวใหญ่ให้หมดนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถจู่โจมมดราชินีได้ครับผม อาจจะต้องกำจัดเจ้าพืชกินแมลงกันก่อนนะ เหมือนมาเปิดเผยจุดอ่อนของฐานทัพตัวเองเลยตอนนี้ <laughs> แถมแมลงอยู่ด้านนอกเยอะ ถ้าเราไม่เอาแบบว่าพวกแมลงตัวใหญ่ออกมา เราก็น่าจะโดนแบบขยี้ตายหมดแน่นอน เฮ้ยกำจัดเจ้าพืชนี่ก่อนเลย ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโดนกัดโดนกัด เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน การสู้ค่อนข้างจะยากลำบาก ดูสิเจ้าพวกมด 23 ตัว ใจเย็นใจเย็นฮึบหนีเอาด้วงออกไปก่อน เฮ้ยหลบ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 โอ้โหมดตายเกลี้ยง เดี๋ยวก่อน เอ้าโอ้ยโดนกัดรัวๆตอนนี้นะครับ เราก็สามารถเอาชนะไปได้ประมาณ 53% ก็ถือว่ายังได้รับฟีโรโมนนะครับผม เฮ้ย เจ้าด้วง นายจงโมโหเร็วเข้าเฮ้ยไม่ทันครับผม โอ้โหเจอไอ้ดอกไม้ไอ้พืชตัวนี้สู้ยากจริงๆ cancel ก่อน cancel ก่อน คิดว่าคุ้มค่าไหมสำหรับการซื้อเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าควรจะซื้อนะครับผม เพราะว่าการต่อสู้แบบนี้ค่อนข้างจะยากกันเลยทีเดียว เอาแล้วนะ เราต้องยังไงเอ่ย เรียกแมลงมาก่อนตรงนี้ เราจะบุกจู่โจมจากทางด้านขวานะครับผม อุ้ยใจเย็น เอาเผลอไปปล่อยแมลงตดตรงนี้ แม่เดินยิ่งช้าๆอยู่ เอาละสำหรับตอนนี้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียกเจ้ามดมารวมพล กัดเจ้า นี่เลยแมงมุม งับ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 คราวนี้นะครับ อุ้ยใจเย็น เหลือ12ตัว มาเจ้าด้วง ออกไปโมโห แล้วก็ควิดไปเลยปึ๊บนี่ damage รุนแรงอยู่อุ้ยแล้วมดที่แบบว่าอยู่ภายในรังนะครับทำให้เราไม่สามารถเข้าใกล้ได้นี่ stun มันอยู่กระจายแบบนี้การ stun ค่อนข้างจะทำได้ยากเอ้ยตายอีกแล้วโดนฉกโอ้โหสู้ยังไงวะเนี่ย 48% การสู้แต่ละครั้งค่อนข้างจะ random นะครับผมเพราะว่าแมลงอยู่ไม่ประจำจุดเดิมระวังนะเพื่อนเจ้าตั๊กแตนนายกำลังจะโดนกินว้า เหือกลืนเข้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาเป็นว่าเราขอกลับบ้านก่อนละกันเอาละครับผมสำหรับตอนนี้ก็จะมาทำอะไรกันดีนะเดี๋ยวจะมาเรียกเจ้าแมลงเพิ่มเติมละกันเดี๋ยวรอให้เป็นช่วงเวลาแบบว่าเย็นๆหรือว่ากลางคืนซะก่อนระหว่างที่รอเราไปต่อสู้กับเจ้ามดคันไฟกันดีไหมไม่ได้สู้นานแล้วไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีรางวัลเป็นเจ้า skin มดตรงนี้ด้วยเหรอก็ว่าอยู่ว่า skin มดทำไมมองไม่เห็นกดไม่ได้เอ้ยงำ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 เริ่มมา48เริ่มมาทำไมตายเร็วเหลือเกินมาแล้วชั้นที่2มดขยี้มัน เหลือมดประมาณ46ตัวไปต่อไปต่อเอาละตรงนี้เราจะต้องจัดการเจ้าแมงมุม ฮึบนี่เอ้ยปล่อยไปดินั่นแหละวิ่งเข้ามางาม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 โอ้โหโดนฉกครับผมเฮ้ยเฮ้ยรีบฆ่ารีบฆ่า ยัง44ตัวเอาละสำหรับตรงนี้ก็เดี๋ยวผมใจเย็นใจเย็นฮึบมาพุ่งเข้ามาดิสตันกันรัวๆนี่ครับผม เฮ้ยตอนนี้นะครับค่อนข้างจะเฮ้ยโดนฉกเยอะเดี๋ยวก่อนเราควรจะรีบมาตั้งตัวตรงนี้ ถอยมาก่อนเพื่อนค่อยๆตอดทีละตัวไม่งั้น หมดเกลี้ยงทีมแน่นอนฮึบกัดมันอย่า งับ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 เรื่อยๆเรื่อยๆเอาตัวนี้ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน จากนั้นก็มานี่ฆ่ามัน39ตัวไม่ได้สู้นานฝีมือตกหรือเปล่ามาแล้วโอ้โห ลังที่5เฮ้ยสตัน แล้วก็กำจัดมดคันไฟกัดเข้าไปงับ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 โอ้โหเอาตัวนี้ก่อนดีไหม รู้สึกว่ามันไม่สตันนะผม ตัวนี้ก่อนอีกตัวหนึ่งเฮ้ยติดบั๊กหรือยังเอ้ยยังไม่ติด น้ำหวานเป็นสิ่งจำเป็นเราควรจะหาให้ได้เยอะๆเฮ้ยเหลือ31ตัวโอเคได้มา9ทำไมเราผ่านได้น้อยเหลือเกินคนอื่นทำยังไงกันนะถึงผ่านได้ลึกๆเฮ้ยโปเข้าไป นี่แหละโคตรมหาสตัน <laughs> งาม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  เฮ้ยมีตัวมายุ่งเดี๋ยวก่อนทีละตัวทีละตัวไม่ต้องแย่งกัน นั่นแหละโอ้ยเหลือ27ตัว มาจัดการตัวนี้ก่อนนั่นแหละนั่นแหละ แทบไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปเลยย่างกับเหลือ25ตัวแล้วเฮ้ยเพลเรียบร้อยด่านนี้เราจะต้องผ่านให้ได้ครับผม เฮ้ยมานี่เฮ้ยโอ้ย ใช้ดอกไม้ดิเอาไหมเอาไหมฮึบเอ้ยเรียบร้อยสตันไปแล้ว สตันให้หมดเพื่อนเหลือประมาณ20ตัว เฮ้ยการกัดก็รุนแรงใช้ได้อยู่นะคราวนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ย เหมือนจะติดบั๊ก เหมือนจะติดบั๊ก <laughs> งับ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  ติดแบบนี้มันกัดเราไม่ได้โอ้โหดีจริงๆ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งตอนนี้เป็นตอนเย็นแล้วล่ะใช้ฟีโรโมนสีชมพูเดี๋ยวค่อยออกไปดูว่าได้ตัวอะไรมาแล้วจ้าคราวนี้ก็โอ้โหมีอยู่เยอะมีอยู่เยอะนี่ฉีดเข้าไปเอ้า ไอ้มดพวกนี้ยุ่งเหลือเกิน กำจัดไปหมดแล้วจากนั้นก็เฮ้ยดอกไม้ <laughs> โอ้ยโดนตัวเดียวน่าจะเป็นวาระสุดท้ายกันแล้วนะตอนนี้เพราะว่าเหลือ3ตัวไม่เพื่อน ได้มา15ก็ยังดีเฮ้ยกลางคืนได้เจ้าด้วง สุดยอดครับผม นี่เลยเจ้าด้วงอีกแล้ว โอ้โห เริ่มจะได้ตัวหายากแบบชิวๆกัดไป งับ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 โมโหแล้วก็ถอย ประมาณนี้ แล้วก็จู่โจมต่อ นี่ก็เลือดเยอะพอใช้ได้นะเนี่ย ถอยก่อนเอ้ยเกือบตาย เอ้ยเกือบตายยกทีมจับไปเลย โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็พามาดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปอัปเกรดฐานของเราให้ยอดเยี่ยมมากกว่านี้ จับแมลงต่างๆมาเตรียมรวมร่างนะครับ แล้วเดี๋ยวใน part หน้าจะมีอะไรกันต่อก็เดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมสำหรับในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ